สวัสดีค่ะ MamaHaga ค่ะ คลิปนี้มาม่าขอเก็บไว้ใน playlist WhatIReadTonight นะคะ คลิปนี้เนี่ยมันเกิดจากหนังสือกองดองในห้องของมาม่าเองค่ะ กลับเมืองไทยทีไรก็ไปขนซื้อหนังสือกลับมาทุกทีเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้อ่านค่ะ กองจนเต็มห้องไปหมดแล้วนะ ครั้งนี้ตั้งใจจะกลับมาเริ่มอ่านหนังสืออีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เลยจะมาชวนทุกคนอ่านหนังสือก่อนนอนกันวันละนิดวันละหน่อยค่ะ คืนนี้หม่าม้าจะอ่านหนังสือ Atomic Habits เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็นนะคะ เป็นหนังสือที่หม่าม้าอ่านอ่านหยุดหยุดมาหลายรอบมากแล้วนะคะ ครั้งนี้ตั้งใจจะอ่านให้จบให้ได้นะ มาอ่านไปด้วยกันคืนละนิดคืนละหน่อยนะคะ หนังสือเล่มนี้เขาพูดถึงพลังของนิสัยเล็กๆที่อาจจะเปลี่ยนทั้งชีวิตของเราได้แบบไม่น่าเชื่อค่ะ คนเขียนเขาเล่าเรื่องราวของตัวเองนะคะ ที่สมัยตอนอยู่ม.ปลายเนี่ย เขาเป็นนักเบสบอลที่เก่งมากเลยนะคะ จนเกิดอุบัติเหตุรุนแรงโดนไม้เบสบอลเนี่ยกระแทกเข้าที่หน้าแบบแรงมากๆจนเกือบจะไม่รอดเลยนะคะ เขาต้องใช้เวลาหลายปีในการฟื้นตัวนะคะ กว่าจะกลับมาเล่นเบสบอลได้อีกครั้ง แล้วก็ได้รับเลือกเป็นกัปตันทีมของมหาวิทยาลัยค่ะ สุดท้ายเนี่ยเขากลายเป็นนักเบสบอลระดับประเทศนะ ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในนักเบสบอลดีเด่นจากทั่วอเมริกานะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่ช่วยให้เขาประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงอะไรที่ยิ่งใหญ่นะคะ แต่ว่ามันคือการค่อยๆทำสิ่งเล็กๆให้ดีขึ้นวันละนิดวันละนิดนะคะ เช่นตอนที่เขายังบาดเจ็บเล่นเบสบอลไม่ได้เนี่ย เขาก็หันมาสนใจกับการเรียงลำดับสิ่งสำคัญในชีวิตค่ะ เช่นออกกำลังกายวันละนิด กินให้ดีนอนให้ดี ปรับปรุงพฤติกรรมที่ดูเหมือนมันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าพอเราทำมันจนเป็นนิสัยได้แล้วเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราควบคุมชีวิตของตัวเองได้ค่ะ การที่เราค่อยๆสร้างนิสัยเล็กๆ แล้วก็ทำอย่างเสมอต้นเสมอปลายเนี่ย จะค่อยๆนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เราคาดไม่ถึง เราทุกคนต่างก็ต้องเจอกับความท้าทายต่างๆในชีวิต การเปลี่ยนแปลงที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยแล้วก็ไม่สำคัญตอนเริ่มแรก จะค่อยๆกลายเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเราตั้งใจแล้วก็ทำต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี ในแต่ละวันเราทุกคนต่างก็ต้องรับมือกับปัญหามากมายนะคะ แต่ในระยะยาวคุณภาพชีวิตของเราเนี่ย มักจะขึ้นอยู่กับนิสัยของเราเอง การที่เรามีนิสัยเดิมๆ เราก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆ แต่ว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนนิสัยให้ดีขึ้นแล้ว ไม่ว่าอะไรมันก็จะสามารถเป็นไปได้ทั้งนั้น หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้เราฮึดเปลี่ยนตัวเองจนเป็นอีกคนหนึ่งในทีเดียวนะคะ แต่เขาบอกว่าถ้าเราสร้างนิสัยดีๆทีละนิดทีละนิดอย่างสม่ำเสมอเนี่ย เราก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มากในระยะยาว สรุปว่าเราไม่ต้องรีบเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตในครั้งเดียวก็ได้นะคะ แค่เริ่มเปลี่ยนจากนิสัยเล็กๆวันละนิดก่อนก็พอ โอเค คืนนี้อ่านบทนำจบแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอ่านกันต่อนะคะ Good night ค่ะ